หัวใจพี่ใหม่เอี่ยมอ่อง ผุดพองดังจันทร์วันเพ็ญ สาวใดใครอยากเป็นแฟน ควงแขนเอาไปเดินเล่น รับรองคนมองอิจฉา เชิญสิเชิญมาเนื้อเย็น หัวใจพี่ใสสะอาด ผุดผาดไม่ได้พูดเล่น หน้าตาพี่อาจดำคล้ำ ฟ้าปั้นให้หน้าทะเลน สาวใดได้เป็นคู่นอน จะโชว์ขาอ่อนให้เห็น สาวเอ๋ยที่เคยอกหัก น้ำตาราดรถกระเซ็น พี่มียาดีรักษา เชิญมาพี่รักษาเป็น ปล่อยไว้ให้ต้องตายแน่ๆ มาสิชมแม่ อย่ามัวซ่อนเร้น หัวใจพี่ใสกระจ่าง สว่างเหมือนจันทร์วันเพ็ญ พี่นี้ยังบริสุทธิ์ รักพี่ไม่มีลำเค็ญ ได้น้องมาคลองเคียงข้าง จะจูบสองปรางเช้าเย็น หัวใจพี่ใสกระจ่าง สว่างเหมือนจันทร์วันเพ็ญ พี่นี้ยังบริสุทธิ์ รักพี่ไม่มีลำเค็ญ ได้น้องมาคลองเคียงข้าง จะจูบสองปรางเช้าเย็น